เลขา สมช.ถกด่วน อุดรูรั่วหลังเคสทหารอียิปต์-สถานทูตเอสโทเนีย เลขา สมช.ถก คกก.เฉพาะกิจทบทวนมาตรการหลังเหตุทหารอียิปต์ เหตุสถานทูตเอสโทเนียขอใช้คอนโดกักตัวทำวุ่นไปทั้งเมือง เมื่อเวลา 9:30 น.วันที่ 17 กรกฎาคม ที่ทำเนียบรัฐบาล พลเอกสมศักดิ์ รุ่งสิตา เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ เป็นประธานคณะกรรมการเฉพาะกิจพิจารณาการผ่อนคลายการบังคับใช้มาตรการในการป้องกัน และยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยมีบุคคลที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมพร้อมเพรียง โดยที่ประชุมจะมีการประเมินสถานการณ์และทบทวนมาตรการต่างๆ หลังเกิดกรณีทหารอียิปต์ติดเชื้อโควิด -19 รวมถึงเรื่องการสื่อสารการให้ข้อมูลกับประชาชน เพื่อป้องกันการตื่นตระหนก นอกจากนั้นจะหยิบยกกรณีเหตุวุ่นวายหลังจากเจ้าหน้าที่ทูตอียู สัญชาติเอสโทเนีย ขอใช้คอนโดแห่งหนึ่งย่านสุขุมวิทเป็นสถานที่กักตัว 14 วัน แต่ไม่ได้รับการยินยอมและขอให้พักที่อื่น โดยขอให้สถานทูตประสานกับ ศบค เพื่อหาสถานที่โดยใช้เวลานานกว่าเหตุการณ์จะคลี่คลาย ขอขอบคุณข่าวสดออนไลน์